ร่างพี่ภีมกับร่างพ่อครูพลันน้ำปิงชอบร่างไหนมากกว่ากัน
พี่บีม
คำตอบนี้ต้องคิดด้วยเหรอครับ
เอออะไรนะร่างพี่เก่งเหรอ
ร่างฮาริสก็ได้ครับ
เออ
แต่ว่าแต่แต่แต่ทุกอยากให้ทุกคนได้เห็นร่างนั้นแล้วเหมือนกันนะไม่อยากพูดแต่ไม่อยากพูดแต่ว่าร่างที่ไม่ใช่ร่างพ่อครูพลันเนี่ยบอกเลยว่า โดนสาปให้ตายแล้วตายอีกแน่นอน
เออ
เฮ้ย ไปเข้าเพลงซะแล้ว
นี่จุจริงๆเออยังไง spoil หน่อยสิว่ายังไง ร่างนั้นจะยังไงบ้าง
ถ้าใครที่ได้อ่านนิยายมาก็น่าจะพอรู้ในความเป็นแบบ
ยังไง
พระเอกพระเอกบ็อกแบ็กพระเอกพี่พระเอกโบของเรานะครับก็จะเห็นพัฒนาการของพ่อครูพลันอย่างแน่นอนก็อยากให้เฝ้าสังเกตพฤติกรรมเพราะว่าแม้ว่าบางทีเขาจะทำหน้าตาดุทำคิ้วขมวดใส่เข็มแต่ว่าจริงๆมันอาจจะมีเสียงในหัวซ่อนอยู่ข้างใน
อืม อืม
เอ
อืม
ลองลองถอดรหัสดูลองถอดรหัสว่ากระตุกตาซ้ายคืออะไรกระตุกมุมปากขวาคืออะไร
อ
เออเม้มปากคืออะไร
หรือว่า เม้มปากคืออะไร
เออ
มองปากมองตาคืออะไรอะไรเงี้ยมันมันมีนัยยะซ่อนอยู่ใช่ไหมฮะ
เออ
เออใช่ไหมครับ
ครับ อืม
เม้มปากให้ทุกคนไปถอดรหัสเอา
ครับ